สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานหลังคาเย็นสยาม จะพาคุณผู้ชมไปชมหน้างานที่ใช้แผ่นหลังคาอลูมิเนียมนาโนกันค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน และแผ่นหลังคาอลูมิเนียมจะมีข้อดีอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ หน้างานนี้เป็นบ้านพักอาศัยของคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ใช้แผ่นหลังคาเป็นอลูมิเนียมนาโนลามิเนต สีน้ำตาล ความหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร ติดฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟม สอง นิ้ว แผ่นหลังคาอลูมิเนียมนาโน เป็นแผ่นหลังคาที่เคลือบฉนวนนาโนมาในตัว ไม่เพียงแต่จะกันความร้อนได้ดีเป็นพิเศษแล้ว แต่ยังช่วยในเรื่องของการทนทานการกัดกร่อนได้ดีอีกด้วย แผ่นติดตั้งง่าย น้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม แผ่นหลังคาอลูมิเนียมนาโน เวลาเราวางตากแดด ทิ้งไว้จะไม่ร้อน ทำให้ติดตั้งได้สะดวกและรวดเร็ว เนื่องจากแผ่นหลังคาเวลาโดนแดดแล้วไม่ร้อน จึงกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ดีเป็นพิเศษ แต่ถ้าใครคิดว่าแค่แผ่นหลังคาอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่เพียงพอต่อการกันร้อนกันแดดสำหรับประเทศไทยบ้านเราแล้วล่ะก็แผ่นหลังคาอลูมิเนียมนาโนยังสามารถติดฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟม เพิ่มเสริมได้อีกด้วย ทั้ง พี ยู โฟม ความหนา หนึ่ง นิ้ว และความหนา สอง นิ้ว แค่นี้ก็สามารถปกป้องบ้านจากแดดประเทศไทยได้สุดๆแล้วค่ะ สำหรับใครที่สนใจแผ่นหลังคาอลูมิเนียมนาโนลามิเนต สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทหลังคาเย็นสยาม ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ ดูสาขาโรงงานและช่องทางการติดต่อสาขาต่างๆ ได้ที่รายละเอียด description ด้านล่างนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยต้องการสอบถาม หรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องหลังคาบ้าน สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหลังคาเย็นสยามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ